อยู่กับทุกข์อย่างไรไม่ให้ทุกข์ เรื่องวัยทำงาน ฟังดูเหมือนจะธรรมะธรรมโมใช่ไหมคะ เห็นคนรอบข้างเจอมาเยอะแยะมากมาย เป็นเรื่องของพวกเราชาววัยทำงานนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง Podcast แนวธรรมะผสมข้อคิดกับ VeyraDee นะคะ ผ่านชีวิตการทำงานมาก็โขอยู่ เริ่มตั้งแต่เป็นเด็กจบใหม่ไฟแรง ทำงานแทบจะไม่ได้พัก จนกระทั่งมาถึงวันนี้ที่เรียกว่าอาวุโสได้เต็มปากเต็มคำ เส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครๆเขาพูดกันหรอกค่ะ มันมีขวากหนาม มีหลุม มีบ่อ มีอะไรต่อมีอะไรให้เราต้องเจอ ต้องฟันฝ่าเยอะแยะไปหมด แล้วสิ่งที่เห็นเหมือนเหมือนกันในคนวัยทำงานหลายๆ คนก็คือ ความทุกข์ค่ะ ทุกข์จากงาน ทุกข์จากเพื่อนร่วมงาน ทุกข์จากเจ้านาย ทุกข์จากเงินเดือนไม่พอใช้ ทุกข์จากความไม่มั่นคงในชีวิต สารพัดจะทุกข์ จะเล่าเรื่องของน้องคนหนึ่ง น้องชื่อแนนค่ะ แนนเป็นเด็กผู้หญิงเก่ง ขยัน อดทน จบมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วก็ได้งานทำในบริษัทใหญ่โตมั่นคง ใครๆก็อิจฉา แต่ชีวิตของแนนมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่เห็น แนนทำงานหนักมาก ทำงานเกินเวลาเป็นประจำ แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาให้ตัวเอง ไม่มีเวลาให้ครอบครัว เพื่อนฝูงก็แทบจะไม่ได้เจอ เพราะเลิกงานก็หมดแรงแล้ว สิ่งที่แนนต้องเจอในที่ทำงานก็คือ การแข่งขันที่สูงมาก ทุกคนพยายามจะเอาตัวรอด พยายามจะเด่น พยายามจะดัง แนนเป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขัน ไม่ชอบการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น แต่แนนก็ต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม มีอยู่ช่วงหนึ่ง แนนเครียดมาก เครียดจนนอนไม่หลับ กินข้าวไม่ลง น้ำหนักลดฮวบฮาบ ผิวพรรณก็หมองคล้ำ เห็นแล้วก็สงสารจับใจ ก็เลยเรียกแนนมาคุย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ แนนก็เล่าให้ฟังทุกอย่าง เล่าถึงความกดดัน เล่าถึงความเหนื่อยล้า เล่าถึงความรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ดีพอ ฟังแนนเล่าด้วยความตั้งใจ แล้วก็บอกแนนว่า แนน รู้ว่าหนูเหนื่อย รู้ว่าหนูกดดัน แต่อยากให้หนูรู้ว่าหนูไม่ได้อยู่คนเดียวนะ เพื่อน พี่น้องเราอยู่ตรงนี้ พร้อมที่จะรับฟังหนูเสมอ แล้วก็แลกเปลี่ยนเล่าเรื่องของตัวเองให้แนนฟังบ้าง เล่าถึงความผิดพลาด เล่าถึงความล้มเหลว เล่าถึงความทุกข์ที่เคยเจอมา เล่าให้แนนรู้ว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยทุกข์ ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยผิดพลาด ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่เคยล้มเหลว บอกแนนว่าความทุกข์มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครหนีพ้นหรอก สิ่งสำคัญก็คือเราจะอยู่กับมันอย่างไร เราจะจัดการกับมันอย่างไร ไม่ให้มันกัดกินใจเราจนเกินไป สอนแนนให้รู้จักปล่อยวาง สอนให้แนนรู้จักให้อภัย สอนให้แนนรู้จักเมตตา สอนให้รู้จักตัวเอง ปล่อยวางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้อภัยในสิ่งที่คนอื่นทำผิดพลาด เมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น รู้จักตัวเองว่าเราเก่งอะไร เราไม่เก่งอะไร เราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร บอกแนนว่าหนูไม่ต้องพยายามเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกหรอกลูก หนูแค่เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็พอแล้ว หลังจากวันนั้นแนนก็เริ่มเปลี่ยนไป เริ่มหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น เริ่มให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและสุขภาพใจ เริ่มหากิจกรรมที่ตัวเองชอบทำ เริ่มใช้ชีวิตให้มีความสุขมากขึ้น แนนยังคงทำงานหนักเหมือนเดิม แต่แนนไม่ได้ทำงานด้วยความเครียดอีกต่อไป แนนทำงานด้วยความสนุก ทำงานด้วยความสุข ทำงานด้วยความรัก แล้วก็เห็นว่าแนนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากขึ้น เพราะแนนทำงานด้วยใจ ไม่ได้ทำงานด้วยความกลัว ไม่ได้ทำงานด้วยความกดดัน เรื่องของแนนเป็นเรื่องที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟัง เพราะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่คนวัยทำงานหลายๆ คนกำลังเจออยู่ การทำงานมันไม่ใช่แค่การหาเงิน แต่มันคือการเรียนรู้ การเติบโต การพัฒนาตัวเอง การที่เราจะอยู่กับงานได้อย่างมีความสุข เราต้องรู้จักตัวเอง เราต้องรู้จักปล่อยวาง เราต้องรู้จักให้อภัย เราต้องรู้จักเมตตา แล้วก็อยากจะฝากข้อคิดธรรมะง่ายๆ ที่ใช้มาตลอดชีวิตการทำงาน ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ ข้อแรก ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน ความสุข ความทุกข์ ความสำเร็จ ความล้มเหลว ทุกอย่างมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อย่าไปยึดติดกับมันมากเกินไป ข้อ 2 ทำวันนี้ให้ดีที่สุด อดีตก็คืออดีต อนาคตก็ยังมาไม่ถึง เราทำได้แค่ปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำให้เต็มที่ ให้ดีที่สุด แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันเป็นไป ข้อ 3 รู้จักประมาณตน รู้ว่าตัวเองมีอะไร รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้ รู้ว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะแต่ละคนมีต้นทุนชีวิตที่ไม่เหมือนกัน ข้อ 4 มีสติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำอะไร ให้มีสติอยู่เสมอ รู้ว่าเรากำลังทำอะไร รู้ว่าเรากำลังคิดอะไร รู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร ข้อ 5 ทำบุญทำทาน การให้เป็นการเสียสละ การให้เป็นการแบ่งปัน การให้เป็นการลดความเห็นแก่ตัว การให้เป็นเพิ่มความสุข หวังว่าข้อคิดเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เชื่อว่าถ้าเรานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะสามารถอยู่กับความทุกข์ได้อย่างมีความสุข เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้คนวัยทำงานทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ